เมนูกับแกล้ม
มีน้ำบ่
ไก่อบปี๊บ อืม มาท่าซิมนำกันนะจ้า คือเอิ้นอิหยัง
เป็นกินเหล้าขาวเลย
เหล้าขาว
อันนี้เรา บ่ได้กิน <laughs> เราสิเทลงไก่ยามมื้อเช้ากินบ่ได้ครับ อันนี้เราสินวด นวดมันด้วยอันนี้ เขาเขียนว่าไวน์ไวน์บักม่อนแต่คือ นวดมันครับ สินวดมันก่อน นวดให้มันหอมเออต้องนวดก่อนใส่เครื่องปรุงคันใส่เครื่องปรุงนวดแล้วมัน มันเมือกมือ นวด
กินแห้งวะ
โอ้ยอยากเด้ว่ะ
กินแห้ง
เราสินวด นวด นวดให้เนื้อมันนุ่ม อันนี้เป็นไก่ป่านะบนนะ ไก่ป่า
ไก่ป่า
ไก่ป่าขาขาดจังหน่อย นี่ตูดมันยกขนออกกันจังหน่อย นี่มีขนกุยจังหน่อยออกพอดี อ๋อเราสิ หมักด้วยน้ำ ไวน์บักเมา ไว้พักหนึ่ง ไว้เหมือนบักเมาหมักอย่างนี้แหละ
อ่ามักม่อน
บักมันบักมันอันนี้เขาตำเข้ากับเนื้อหนังได้ดี เดี๋ยว ตอนนี้ เอาลงที่หลังไว้ปรุงก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวสิปรุงเลยครับ อันนี้ เราจะปรุงลงไปเลย บ่บ่มักใส่หลายดอกผงชูรสมัน ขนาดบ่หลายนะ
ใส่หลายแซ่บหลายเด้
บ่ให้ อันบ่ได้เลย ใส่เยอะไม่ได้ รสดีใส่เข้าไปครับ ยันเค็ม
บ่เค็มดอก
เค็มบ่ ซำนี้บ่เค็มบ่
ก็เพื่อที่ใส่น้ำมันหอยนำบ่
อืม
เออ
แต่ไก่เราหมักด้วยไวน์ไว้ก่อนแล้ว เราสิ ใส่ปลาแดกจักหน่อยบ่วะเพื่อให้รสชาติแบบ
ใส่ได้คือกัน
เนาะให้รสชาติมันหอม มันสิหอมปลาแดก อันนี้จักหน่อยให้มันกินนิดนึงใส่เยอะไม่ได้เค็ม ยันเค็มอยู่เด้ นิดนึงครับ บ่ทันแล้วล่ะ ให้เกิดความหอมพริกมัน
บ่เบาอยู่พี่
เอามาเห็นแต่นี่เจ้าก็โลอยู่
บ่เห็นอยู่แหละเออ
อืม บ่เป็นแล้วเนาะ ได้เออเต็มมือเต็มตีนนะมันนี่นั่นแหละ แต่มัน นวดไว้จักอัน ไปดังไฟติดก็พอดีแหละ
เออระบบเออหัวระบบ
ใส่เบิด
แต่ว่าต้องใช้ถ่านเด้ออบปิ๊บน่ะ
อ๋อ
คันใช้ฟืนน่ะไก่ดำ
บ่
คือเราเคยใช้รอบนั้นเดะ
โอ้เคยใส่แล้วเนาะ
เออ ไก่ดำปิ๊ดปี๋เลย
โอ้ไก่สีดำเนาะ
เออ อืม เมนูกับแกล้ม
มีน้ำบ่
ไก่อบปี๊บ อืม มาท่าซิมนำกันนะจ้า ค่ะ